สวัสดีค่ะพี่อาร์มสวัสดีค่ะคุณผู้ชมขาสวัสดีค่ะเช้าวันนี้วันจันทร์กลับมาทำงานจากหยุดยาว
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กกี้ เนาะวันพ่อใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้น่ารักมากแอบเห็นพี่ตุ๊กกี้เอาของขวัญไปให้คุณพ่อด้วย
ขอบคุณมากๆนิดๆหน่อยๆจากลูกสาวเพราะคุณพ่อยิ้มปีนี้เขาเต้นนะ สุขภาพแข็งแรงทุกคุณพ่อทุกท่านทั่วประเทศเลย แต่เรื่องราวอัปเดตของฮอตประเด็นดังเหมือนเดิมทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะ สดๆทุกเช้ากับห้องข่าวบันเทิง
เราจะพามารู้เรื่องแรกต้องบอกว่าซุปตาคนนี้คืออมตะนิรันดร์การตลอดไปจริงๆนะฮะพี่อั้มพัชราภาครับใครจะไปเชื่อเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดในวัย 47 ปีพี่
งานนี้บอกเลยพี่ไม่อยากยืนข้างอายุเราเท่ากันแต่ทำไมพี่รีบจังเลย ไปเจอเจ้าตัวเรื่องราวความเซอร์ไพรส์เอ่ยเรื่องราวความรักเอ่ยหรือว่าเรื่องราวผู้ชายของหัวใจอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวเนื่องกับอายุหรือเปล่าหรืออย่างไรไม่รู้สดใสนะถามเลยเชิญค่ะ
ถามพี่อ้ำครับ
หัวใจจิตใจเราอ่ะมันก็จะมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเรามองกระจกแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ้ยเออเราก็โตขึ้นเนาะอะไร แต่เรารู้สึกว่าร่างกายและหัวใจจิตใจเราอ่ะมันก็ยังเด็กๆอยู่ไม่ได้อะไรอ่ะแล้วอ้ำก็มีความสุขในทุกๆวันด้วย ไม่มีเลยค่ะยังคิดไม่ออกเลยว่าจะซื้ออะไรให้ตัวเองไม่ได้อยากได้อะไรพิเศษด้วยปกติมันเกิดทุกปีก็จะไม่มีอะไรจับตรงวันเกิดอยู่แล้วเพราะวันเกิดชอบอยู่นิ่งๆจะจัดวันที่6ที่7อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันนี้เห็นว่าเพื่อนๆมาแล้วแล้วก็อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่มีอย่างงานอ้ำๆวันนี้เราก็ไม่มีพิธีเปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอยากให้มันแบบเงียบๆที่สุดในเดือนนี้เพื่อนก็ทนร้อนมากเลยค่ะเพื่อนๆก็มากันอะไรเงี้ยคุณพ่อก็มา
จริงๆทุกวันนี้ก็มีความสุขค่ะเรื่องหัวใจว่ากันไปตามนั้นจะมาไวมาช้าก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าสุขภาพแข็งแรง
จริงๆหัวใจเดียวที่พี่อ้ำบอกคือหัวใจยังเด็กอยู่
ใช่แล้วค่ะ
ภาษาอังกฤษ young at heart คุณผู้ชมครับอีกคนนึงนางเอกอีกหนึ่งท่านนะฮะที่จะบอกว่าทำอะไรก็เป็นกระแสแล้วก็มีให้ความแบบเซอร์ไพรส์ให้ที่พูดถึงตลอดเวลาใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะหลายคนฮือฮาครับกับอีกหนึ่งเรื่องราวเซตถ่ายแบบซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยไปถือ reflect สะท้อนแสงด้วยตัวเองพี่
งานนี้บอกเลยว่าหลายคนเห็นภาพและภาพเปิดเผยออกมาแล้วว่าฉ่ำจริงๆสวยจริงๆที่สุดจริงๆเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วประโยคนี้ไม่ไกลจากเจ้าตัวอาถามใบเฟิร์นไปทำได้ไงอะรู้มุมกล้องด้วยเหรอถามเลยเชิญค่ะ
ถามครับ
ค่ะก็จริงๆเป็นคน enjoy กับการถือ reflect เฉยๆค่ะเป็นความสามารถที่2แต่จริงๆก็มีทีมงานคอยช่วยอยู่ครบครัน
ความสวยอันนั้นมันเป็นไวรัลมากเลยค่ะ
จริงเหรอคะจริงๆถ้าทุกคนลองถือดูโฟมมันไม่ได้หนักค่ะทุกคนทำได้หมดค่ะแต่หนูก็แค่เอามาลงอวดไปเฉยๆค่ะก็เป็นการแบบทำงานให้ enjoy สนุกสนานค่ะยังไม่หายพิรุธเลยจริงๆพันหมดแล้วตรงนี้นะคะ
พี่อยากให้พี่อาร์มเห็นพี่บางทีพี่ตี
นี่
slate เองด้วยนะ บางทีพี่ก็ไปคุยกับตากล้องไงจ้ะเพราะว่าเวลาเรามีอะไรขนมนมเนยเราต้องให้ตากล้องเขาจะได้โฟกัสที่เรา
เดี๋ยวคุณผู้ชมไม่เข้าใจตี slate ไม่ใช่ตรงนี้นะนี่
อ๋อนับห้าใช่ใช่
5 4 3 2แล้วมันคัดงี้
บางอย่างบางสิ่งอะทำแล้วมีความสุขบรรยากาศในกองจะได้แบบว่า happy ไง
เนาะ
เข้าใจน้องเลยค่ะ
นะครับก็เป็นอะไรที่เป็นมุมน่ารักของคนในวงการเอามาแชร์กันเอาอีกเยอะๆนะครับ
จ้ะ
อีกหนึ่งเรื่องความเป็นห่วงเรื่องของสุขภาพทั้งกายและก็ใจนะฮะพี่นกจริยาก่อนหน้านี้ไปออกอีเวนต์หนึ่งแล้วปรากฏว่ามีอาการเหมือนกับเอ๊ะมันจับนักขมับดูเหมือนจะไม่ไหวก็คือเป็นระยะแพนิคสั้นๆบนเวทีเรามีโอกาสไปเจอเจ้าตัวพี่
ต้องอัปเดตเรื่องราวนี้เพราะว่าหลายท่านเป็นห่วงรวมถึงว่าตอนนี้หายดีแล้วหรือยังใช้อะไรในเรื่องราวของการบำบัดโรคแพนิคของพี่นกเชิญค่ะ
ถามครับ
ดีค่ะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเพราะว่าจากที่ไม่ได้เป็นมานานแล้วน่ะแล้วมีอยู่ช่วงวันหนึ่งที่มันปุบปับกลับมาเกิดกลับไปหาหมอดูแลปรับยาอีกแล้วอะไรใดๆดีแล้วล่ะค่ะเพราะเรารู้ว่าเราเป็นอะไรเราก็พยายามคุมมันอยู่มีวันที่รับข่าวนะจะรู้สึกแบบ วืด <laughs> ดิ่งลงแต่ก็นั่นแหละค่ะพี่เป็นคนที่ศึกษาธรรมมาแล้วมันก็จะบอกตัวเองว่าไม่วันใดวันหนึ่งเนาะเราก็ต้อง จากไปเพราะว่าพี่ก็เอาหลักของคำสอนนั่นแหละว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่สติเนาะก็ฝากขอบคุณในความห่วงใยทุกความห่วงใยนะคะแล้วก็ในสิ่งที่นกเป็นเนี่ยณตอนนี้คนเป็นกันเยอะเพราะมันเป็นโรคที่ บางทีสังคมมันวุ่นวายมากขึ้นข่าวมันทำให้เราตกใจเยอะมากขึ้นถ้าอะไรที่เลือกเสพมีความรู้สึกว่าเบาสบายได้ความรู้ก็พยายามเลือกมันอะ
ธรรมะค่ะในเรื่องราวการใช้ธรรมะในการบำบัดจริงๆธรรมะบำบัดได้ทุกอย่างจริงคุณพ่อพี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพอหันมาทำพึ่งธรรมะฟังธรรมะทุกวันทุกวันมันจะลืมเรื่องทุกข์เลยนะพี่อาม
เป็นน้ำเย็นชโลมจิตใจ
อัตโนมัติเลย
เนาะให้เราเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นนะฮะก็อนุโมทนากับพี่นกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาอีกหนึ่งคนต้องบอกว่าหลายคนคุ้นหน้าค่าตามาตั้งแต่ยังเด็กเลยนะเฟมชวินโรจน์นะฮะเขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือหลายคนคุ้นเคยคนเป็นคนคุ้นหน้าใช่ไหมนี่เขาดังจากตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ไงพี่
จ้ะ
ดังเป็นพลุแตกตอนนั้น10 ขวบเองตอนนี้โตแล้วนะ
โตแล้วไปเจอเจ้าตัวเรื่องราวนี้ต้องถามเลยว่าเรื่องราวการคืนจอจะมีไหมคิดยังไงกับเรื่องราวคนในวงเทิงที่จะมีแบบว่ามีผลงานบ้างไม่มีบ้างหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยถามน้องเฟรมเชิญค่ะ
ถามครับ
ต้องบอกว่าจริงๆ ผมก็ยังถือว่าโชคดีที่เรามีงานดีเจที่เรียกว่าเป็นงานประจำยังมีเรื่องของพิธีกรรายการจริงๆ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากๆคือเราอยู่วงการบันเทิงมานาน เราก็เห็นว่ามันมีจังหวะที่ช่วงงานเยอะๆ หรือว่าช่วงที่มันซาๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมรู้สึกว่าถ้าเราปรับตัวกับมันแล้วเรารู้สึกว่าเราคิดบวกกับมันเราก็จะไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องคิดหาสิ่งที่จะทำอย่างอื่นด้วยนอกจากงานตรงนี้อะไรเงี้ยครับก็ยังมี plan ธุรกิจที่อยากจะทำในอนาคต ด้วยอะไรเงี้ยในเรื่องของการแบบทำยิมเกี่ยวกับฟิตเนสการดูแลตัวเองอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องหาอย่างอื่นทำสำรองไว้ คืออย่าไปคิดว่าสิ่งเนี้ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดมันไม่ใช่ในทุกอย่างแล้วทุกคนก็ต้องปรับตัวไปตามโลกด้วยครับพี่
ถูกต้องล่ะทุกคนต้องปรับตัวในเรื่องราวเขาไม่มีใครแบบว่าค้ำฟ้าหรอกแต่ว่าประคองตัวเองให้อยู่รอดในทุกวันพี่โอเคจริงๆแล้วพี่เจอน้องเฟรมตลอดนะเพราะว่าน้องเฟรมเนี่ยเป็นสายเสื้อวินเทจ
เอ้าเหรอครับ
แล้วก็เราจะเจอกันตามงานวินเทจตลอดเลยแล้วก็ไม่ได้ห่างหายไปแล้วก็ยังมีคนจำได้ที่เป็นแฟนในเรื่องราวภาพยนตร์ที่น้องเล่นมาก็ไปขอถ่ายรูปเต็มเหมือนเดิม
อ๋อ ตอนนั้นดังมากๆไงพี่เนาะพอมาเจอแบบนี้ก็อ้าวใครที่เห็นเป็นผู้จัดงานต่างๆนานาก็จ้างน้องได้
ใช่ เขาเป็นพิธีกรเก่งนะ
เนาะดูวิธีการพูดฉะฉานมาก
ใช่ ถูกต้อง
เอาแล้ว
จ้าติดตามนะคะ
<laughs> มาอีกหนึ่งเรื่องให้ติดตามครับร้องข้ามกำแพงกันดีกว่าสัปดาห์
โอ้มีคนโป๊ะเนาะ
ไม่รู้มีโป๊ะบ้างมีปังบ้างอะ
โป๊ะเอ่ยปังเอ่ยแล้วก็หูเทพเกินไป
<laughs> แต่ละคู่ไล่เรียงเลยดีกว่านะฮะประเดิมเฟลคู่แรกกันเลยพี่ดิม Tattoo Colour กับพี่เป๊กซีลนะฮะไม่เจอกันนานขนาดนี้ตอบผิดไปตามระเบียบครับเปิดกำแพงมาจะบอกว่า2ซุปตาเซอร์ไพรส์ไม่เบาเลยนะฮะเพราะว่าหลังกำแพงเป็นพี่ป๊อปถากูลต่อเนื่องครับสาวสวยอย่างเพลงชนธิดาทายแบบไร้ทิศทางมากน้องเพลงเจอชาวแก๊งหน้ากำแพงกับปั่นป่วนไปขนาดนี้ต่อเนื่องเลยนะฮะเปิดมาหลังกำแพงเป็นเป๋าวริศนะครับทายผิดเฟลไปอีกคู่
เฟลกี่คู่แล้วนี่
2แล้วพี่
อ้าวปิดท้ายด้วยคู่นี้ค่ะกันนภัทรกับทิสาค่ะที่ไม่รู้คบกันสถานะไหนนะแต่มั่นใจเหมือนรู้ใจกันมากตอบถูกสิเพราะว่าหลังกำแพงคือพี่เนยโชติกาเรียกได้ว่า <coughs> ก็ทายถูกแล้วค่ะ
แค่กระแอมก็รู้เลย
รู้เลยค่ะความสัมภาษณ์ครั้งนี้บอกเลยว่าความรู้สึกหน้าหลังว่าอย่างไรเชิญค่ะ
มั่นใจครับ เพราะว่าจริงๆแล้วชื่อในหัวก่อนที่จะมาร้องจริงอ่ะคือผมมาคุยกับทิสาแล้วว่าตั้งแต่เพลงที่เลือกกันนะครับ ซึ่งเป็นเพลงยุค 90 มาเลย แล้วก็คิดในหัวว่า ต้องเป็นพี่เนย หรือไม่ก็แบบพี่ฝ้ายหรือว่าในแก๊งแบบเด็กๆพี่เอครับ
ท้อมากท้อตั้งแต่อยู่หลังเวทีแล้วที่เขาใบ้อะทุกคนที่ใบ้ก็เขาคือเขาก็ท้ออะเขาก็เห็นหน้าเราเราก็ท้อแล้วอะประโยคสุดท้ายก็เลยเออเนยค่ะ วันนี้ที่มาก็จะบอกว่าจริงๆอะพี่รายการนี้คือติดต่อเนยมาบ่อยแล้วนะแต่ว่าเนยเป็นคนไม่มั่นใจเรื่องการร้องเพลง
เออ
วันนี้มาเพราะว่าเขาสองคนจริงๆ
ขอบคุณมากครับ
โอเคคิดถึงเราก็อยากเจอ
คิดถึงเหมือนกันครับ ขอบคุณมากก็ดีใจมากๆครับได้เจอพี่เนยเพราะว่าไม่ได้เจอพี่เนยนานมากเลย
<laughs>
แล้วก็ยังจำภาพวันแรกๆที่ได้เจอพี่เนยได้อยู่เสมอนะครับวันที่แบบอยู่บ้านพี่เอด้วยกัน แล้วก็วันที่เราแข่งเดอะสตาร์เนาะแล้วก็เนี่ยมีพี่เนยที่ไปนั่งเชียร์หน้าเวทีอยู่กับพี่เอ
คือจริงๆทิสาอาจจะได้เจอพี่เนยบ้าง แต่ว่าหลังๆก็ไม่ค่อยบ่อยไม่ค่อยได้เจอ ก็วันนี้ได้เจอกันแล้วเนาะ
ที่เจอ
ได้เจอทั้งคู่เลย
ก็กะจะมาแกล้ง่เขาอ่ะมันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เลยอ่ะ
ใช โถเอ้ยกลายเป็นเราแกล้งเขาเอง
ขอบคุณรายการร้องข้ามกำแพงที่ทำให้คนที่คิดถึงกัน
ครับ
มาเจอกันในรายการนี้รวมถึงบางท่านไม่ได้เจอกันร่วมปี
จริงๆ
พอเปิดกำแพงมาโอ้โหบางคนถลายไปกอดกันเลยนะพี่อาม
เนาะคือมันคิดถึงไง
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไม่คิดว่ารายการร้องข้ามกำแพงจะพากลับมาได้ทุกสัปดาห์มีเซอร์ไพรส์ครับ
ใช่แล้วค่ะติดตามนะคะ
นะครับวันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์สายตาเราเนี่ยจะเฉไปทางนี้ตลอดเวลาคุณผู้ชมแต่ยังไม่เฉลยอุบไปก่อน
ยังค่ะ
มาเล่นบาสก่อน
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> นำเข้ากระแสต่อเนื่องเลยนะครับ จะบอกว่าต่อเนื่องจากซีซั่นแรกนะฮะ 353 Basketball ครับทำให้หลายคนที่รอคอยคอกีฬานะฮะกลุ่มวัยรุ่น Gen Z นะรวมถึงคนทุกเพศทุกวัยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือรายการปลุกกระแสคนรักบาสเกตบอลที่มันมาก แล้วก็ความบันเทิงสุดเร้าใจในทุกแมตช์ของการแข่งขันในปี 2569 ที่จะถึงนี้ก็เตรียมฟินกันต่อสิครับ 353 Basketball Season 2 ครับ จะกลับมาสร้างความดุเดือดเร้าใจอีกครั้ง กับการรวมตัวของซูเปอร์สตาร์นักชูตนักกีฬาเยาวชนอย่างคับคั่งนำโดย 2 กัปตันคนเก่งครับ พี่เต๋อฉันทวิชช์จาก White Team แชมป์คนเก่าตัวตึงนะ จากซีซั่นแรก มาเจอกับพี่โอมปันตพล จากทีม Black เหมือนเดิมพกความมั่นใจจะมาสู้ล้างแค้นเอาคืนขนทัพทั้งศิลปินไอดอลชื่อดัง เล่นกีฬาบาสที่เก่งมากๆพี่
มากมายจริง ๆ ค่ะ นำโดยกวินแคสกี้ค่ะ มาร์คนัทริศค่ะ จังเพอร์เซส แท็ดเออร์วิน เจ็ตแอตลาสค่ะ และอีกมากมายรวมไปถึงสมาชิกน้องใหม่ที่มาเยือนในซีซั่นนี้ไม่ว่าจะเป็นลุกอิชิคาวะค่ะ ต้นสรัน โยวันค่ะ พอตเตอร์จากซีบีดค่ะ คอปเตอร์ฮาร์ดจากบัตค่ะ เพื่อนคณินค่ะ มาเสริมทัพให้เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นักกีฬาบาสเกตบอล U23 ของเรานะคะ ยังเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญของทั้งสองทีม การแข่งขันดูเดือดเข้มข้นยิ่งขึ้นค่ะสำหรับการแข่งขันบาสเกตบอลนี้นะคะ จะแข่งแบบ3คูณ3ค่ะ ที่จะให้แฟน ๆ ได้รับชมกันแบบทุกช็อต สดทุกแมตช์มันทุกสัปดาห์จาก Workpoint Stadium ค่ะ ออกอากาศวันอาทิตย์ค่ะ
ใช่เลยนะครับ อาทิตย์ที่ 1 กุมภาพันธ์นี้สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทุกช่องทางออนไลน์ search ไปเลย 353 Basketball ครับ กัปตันโอม กัปตันเต๋อ2ทีมนะฮะเขาเตรียมความพร้อมมาขนาดไหนจะมาล้างตากันเอาลองฟังดู
อันดับแรกรู้สึกดีใจครับ ดีใจที่คนให้การตอบรับดีมากครับในซีซั่นแรกจนกระทั่งมีซีซั่น2แบบนี้ครับแล้วก็คือบาสมันก็เป็นกีฬาที่เราสองคนแบบรักนะดีใจที่เห็นคนแบบเหมือนรักกีฬานี้แล้วก็มาเชียร์แล้วก็มีแบบมีแฟนคลับนักกีฬามีอะไรอย่างนี้มากขึ้นนะครับ
เมื่อได้รับความสนใจครับจากซีซั่นแรก มันก็ทำให้ขนาดของซีซั่น2 ใหญ่ขึ้น ผมว่ามันเปิดโอกาสให้คนที่รักบาสเกตบอลกับนักกีฬาบาสเกตบอลได้มีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้น
ก็ผมเชื่อว่าทั้งทีม Black ทีม White ทุกคนต่างอยากคว้าแชมป์อยู่แล้วครับทีม Black น่าจะอยากคว้าแชมป์มากกว่าด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วเขาแพ้เราไปเดี๋ยวครั้งนี้ก็ต้องดูกันครับแต่คิดว่าดูเดือดไม่แพ้ครั้งแรกแน่นอนคือการได้ชัยชนะมันก็ยากแล้วครับการรักษาชัยชนะยากกว่าครับแล้วก็เขาจะเรียนรู้จากความผิดพลาดของตัวเองเยอะขึ้นซึ่งผมก็จะมีประสบการณ์จากสิ่งเหล่านี้เยอะครับมันก็เลยรู้ว่าแบบครั้งนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆแน่นอนมา
ครับ เราขับเคลื่อนด้วยความแค้นครับ ผมจะเอาทุ่มพลังงานทั้งหมดที่มีว่าเราทำได้ไม่ดีพอในซีซั่นนี้เรามีโอกาสกลับมาแก้ตัวอีกครั้ง ผมและพี่เกรียงก็ตั้งใจเต็มที่ที่ให้ซีซั่นนี้ดีที่สุด
เราแข่งขันกันด้วยใจเราเต็มที่กันทั้งคู่ครับดำเนินมาถึงซีซั่น2แล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทุกคนนะครับมาสัมผัสความตั้งใจของพวกเรานะครับในซีซั่น2นี้ครับ
ทั้งทีม Black ทีม White พี่ว่าซีซั่น2เขาไม่ยอมกันแน่ ๆ เลย ติดตามนะคะ 1 กุมภาพันธ์2ทุ่ม5ทีนะคะ ช่อง Workpoint ของเราค่ะ
ถูกต้องเลยนะครับอ้าวตอนนี้ผมหันได้เต็มตาแล้วคุณผู้ชม
พี่ก็หันได้เต็มตาเหมือนกันค่ะ
อยากจะหันมากน้องเขามาดีดดิ้นเขามาดิดดุกดุกดิกกับเรามาตั้งนานม่อนชีช
เย้ คีวามน่ารักจะเกิดขึ้นกับเราแน่นอน ร่วมพูดคุยนะหมายถึงว่าเราจะพูดคุยชวนไปไหนมาไหนด้วยกันนะ
เฮ้ย ช่วงที่3นะคุณผู้ชมอยู่ห้องข่าวบันเทิงยาวๆนะฮะไปที่ไหนแล้วไปเที่ยวกับน้องจะไปจับตัวจริงเสียงจริงได้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพาไปแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม
แต่กลับมาอีกหนึ่งเรื่องซะหน่อยกันแล้วกันฮะจะบอกว่าเรื่องของพี่เต๋อเมื่อกี้หัวหน้ากัปตันทีมไว้เนาะก็จะอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานสักนิดนึงนะฮะว่าหลังจากผ่านจับจูงมือประตูวิวาเข้ากับใหม่ดาวิกาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวกลับมาเล่าสักครู่ครับ
ค่ะ อ่า